เดี๋ยวตอนนี้จะให้น้องๆนะคะ Selfie กับแฟนคลับหน่อยนะคะใช้กล้องของงานอ่ะใครจะถือเอ่ย
อ่า
พี่แม็กเลยครับ
ถือเลยค่ะ
ใช้ยังไง
ไม้ Selfie ของบ้านเรานะครับพี่แม็กเลย
ใช้เป็นไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพี่ขอ
แล้วเราจะเห็นกล้องได้ยังไงครับ
เราจะเห็นตัวเองไหมครับ
โอ้อ่ะเดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกให้ตำแหน่งโอเคหรือยังคะขยับไหนซ้ายขวา
อ๋อ อะไรนะครับมุมนาทีอ๋อทีละมุม
ทีละมุม
นึกว่ามุมนาทีตกใจหมดเลย
เดี๋ยวพี่ดูมุมให้
เอางี้นะอ่ะเดี๋ยวถ่ายทางมุมนี้ก่อน
ทีละมุม
ทางนู้น ทางนี้เหรอ
โอเคไหมแฟนคลับ
โอเคค่ะสวยค่ะไปเลยค่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามไปเลยค่ะ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมมุมกลางมา เรียงคิวมาเรียงคิว
ตรงกลางค่ะมุมสวยค่ะหนึ่งสองสาม
ข้างล่าง
เปลี่ยนคนถือไป
ไปฝั่งขวาบ้างนะคะ
โอ้โหนั่นแขนหรือเสาไฟฟ้านะพี่
ไกลไปไหม
หนึ่งสองสามเฮ้ โอเคค่ะสวยงามขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
กดยังอ่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆทักทายแฟนคลับทีละคนนะคะ เริ่มจากใครก่อน
อ่ะโอเคครับโอเค โอเค
เริ่มจากหัวแถวเลยแล้วกันนะคะทักทายแฟนคลับก่อนทีละคน
อ๋อ ทักทายแฟนคลับก่อนทีละคนให้พี่แม็กกับพี่เมย์ก่อน
ค่ะ
ทักทายก่อน
พี่เมย์อ่ะพี่เมย์ทักทายแฟนคลับก่อนครับผม
ทักทายแฟนคลับก่อน
โอ้โหแฟนคลับเหนียวแน่นจริงๆค่ะ ต่อมาเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ ก็ยังไงมาเชียร์พวกเราแล้วอย่าลืมเดินชมสินค้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับผมขออะไรอย่างหนึ่งนะฮะขอแฟนคลับทั้งริวจิแม็กเมย์แล้วก็โบ๊ทกรี๊ดให้ผมคนเดียวนะ
เดี๋ยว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 
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
นี่มันมาแกมโกงนี่หว่า
เราไม่ยอมแน่มาคนเดียวเราไม่ยอม
อ่ะเราสู้เลยแล้วกันแฟนคลับเบนจิขอให้ดังกว่านั้นหมดเลยอ่ะ
แฟนคลับโบ๊ทเงียบๆครับเงียบๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อเลย
ครับก็สวัสดีนะครับผมแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
โอ้ เสียงดีจริง มากันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ยมากันตั้งแต่กี่โมงคะ มากันตั้งแต่เที่ยงเลยใช่ไหมคะโอ้โหแรงดีไม่มีตกจริงวันนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะจับรายชื่อมอบโชคให้กับลูกค้าที่มาซื้อของในงานกันดีกว่า มีใครส่งรายชื่อมาหรือยังคะขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยใครกรี๊ดขอให้ได้รางวัลมีไอโฟนมาแจกด้วยนะอ่ะหยิบมาคนละหนึ่งใบ
อันนี้คือรายชื่ออะไรครับ
อันนี้แจกเป็นบัตรโออิชิค่ะ
เรามีรางวัลให้ 5 รางวัลใช่ไหมครับ
มูลค่า 1,000 บาท ใช่ค่ะ 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทหยิบมาคนละใบเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องๆ
หยิบมาคนละ
เห็นโบ๊ทบ
หยิบมาคนละ
ใบ
อกจะเอากลับบ้านเองไม่ใช่เหรอ
ใบเลย
เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวผมหาให้ครับ
ล้วงลึกๆก็ได้นะคะ
หยิบแล้วว่า ขอแอบ
อีก2คนค่ะคนละใบเลยค่ะ
อ่านว่าอะไร
อ่านไม่ออกครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับผู้โชคดีก็จะอยู่ในมือของน้องๆ5คนแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียงอย่างนี้นะคะ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทนะคะ อันนี้ 1,000 บาทมีใครประมูลไหมคะ
ผมย้ายไปอยู่ตรงนู้นเลยนะ รู้สึก1,000 บาทนี่อายมากเลย
โอ๊ยหมายถึงบัตรไงมันมี5ราคาพี่ก็เรียงให้ตามลำดับเลยอ่ะคนแรกเลยค่ะรางวัล 1,000 บาทผู้โชคดีชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณสุทนสกุลเรืองอนันต์ครับผม
คุณสุทนสกุลเรืองอนันต์นะคะ
bye bye นั่นคืออะไรครับอยู่นู้นเหรอ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมารับที่ฝ่ายลงทะเบียนได้เลยค่ะ
ครับ
ครับผม
1,000 บาทค่ะต่อไป 2,000 บาทค่ะประมูลเลยค่ะ
เอาตรง ครับตรงนี้คืออ่านชื่อไม่ออกใช่ไหมครับ
ตายละลายมือ
เอาเป็นเบอร์โทรไหมเบอร์โทรไหม
คุ ณผุสดีผลสำริดค่ะคุณผุสดีผลสำรำค่ะเดี๋ยวติดต่อทีมงานนะคะ
บุษดี
2,000 บาทค่ะ ต่อไป 3,000 บาทค่ะ
ตามผม 3,000 บาทนะครับคุณอภิญญาสัตยานิต ถูกไหมฮะ คุณอภิญญาสัตยานัท นิดหรือนัทเนี่ยแหละฮะมีอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะเดี๋ยวยังไงติดต่อรับของรางวัลที่ทีมงานได้เลย
โออิชิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมูลค่า 3,000 บาทนะคะต่อไปเลยค่ะ
ครับมาต่อที่ 4,000 บาทนะครับก็ คุณวรวรรณชื่นพิรมครับ
เดี๋ยว นี่มาเป็นตายางเลยเหรอ
ไม่มีเลย
สุดยอด
ตามมือทีเดียว
<laughs> มีแล้วก็พี่ขอบัตรหน่อยค่ะ ค่ะเหลือของน้องเมย์ 5,000 บาทค่ะ
สุดท้ายค่ะรางวัลใหญ่นะคะคุณณัฐวัฒน์ ฤกษ์สุฤทธิ์อะไรอะ เลิก
เรามีปัญหาด้านอ่านภาษาไทยกันแล้วครับ
อ่านหนังสือไม่ค่อยออกกันนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยดูให้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลายมือเฉพาะตัวนะคะ เป็นอักษรของคุณณัฐวัฒน์เลิศสุริยพันธ์ค่ะคุณณัฐวัฒน์เลิศสุริยพันธ์เดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลกับทีมงานมูลค่า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
5,000 บาทนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวจะให้น้องแม็กจับมาอีกหนึ่งรายชื่อ อันนี้เนี่ยจะเป็น iPhone 6 ขนาด 128 กิกะไบต์ มูลค่า 32,000 บาทขอเสียงกรี๊ดให้ iPhone หน่อยแล้ว ใครกรี๊ดดังขอให้ได้ iPhone จับมาเลยค่ะ
เขียนชื่อทันไหมครับ
เขียนชื่อลงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้โห นี่ควานนี่เหมือนจะฟินมาก
ค่ะต้องขอบคุณทาง True Corporation ด้วยนะคะอันนี้จะเป็น iPhone ของ True นะคะ อ่านออกไหมคะตื่นเต้นแทน
ครับ คุณชัยนรงค์จิโรจาตุรงค์ครับ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่นะคะ
เดี๋ยวผมติดต่อไปขอซื้อครึ่งราคาได้ไหม อยากได้
hard sell มากมาเดี๋ยวให้ติดต่อกับทีมงานด้านข้างผู้โชคดีของเรานะคะ กับคนที่ได้ iPhone 6